เออ
ใส่ยางมันอ่ะ
ไม่มีอะไรใส่เลย
รถแต่ละคนล้นทั้งนั้นเลยเหี้ย
เฮียกู280นะลูก
โอ้ไหวปะวะ
เป็นอะไรที่แหลกมาก
บูทแรกบูทแรกบูทแรก
ชิบหาย
บูทแรก278 ไอ้สัส
ปอนอัดคลิปอยู่เปล่า
อัดอยู่
อ้าว
และชิบหายเลยเนี่ย
โอ้ โคตรช้าไอ้สัส โอ้โหโพไซดอน
ไอ้เหี้ย
ไม่มีอะไรเลยเฮีย
ดูรถแต่ละคนเวล50หมดเลยไอ้เหี้ย
ปัญญาอ่อนมากแม่ง
ไอ้สัส
กูเคยวิ่ง37 38กูมาวิ่ง250เนี่ย
เป็นสั่งนั่นน่ะ
โอ้โหถ้ามึงจะค้างขนาดนี้ฆ่ากูเหอะ
โอ้ย
ค้างดับๆไปเลยก็ได้ถ้ามึงค้างขนาดนี้
แม่วิ่งธรรมดา100 กว่า ไม่ถึง200
ใส่อะไรบ้างวะ
กูไม่เคยใช้
ใส่แค่คีย์กับเซิร์ฟเวอร์เนี่ย
จากเหรอ ไอ ไม่เคยจะใช้เลยไม่เคยจะแตะเลย
พี่โมสีขายอ่ะ
เอ้าจะรู้ไหมล่ะ
โอ้เป็นการวิ่งที่ทรมานมาก
ไอ้จันไรเอ้ย
เอ้ยเนี่ยไม่ผ่านทำไงวะ
ไม่ผ่านก็วิ่งใหม่ดิ
อ่านไอ้เหี้ย โอ้หยุดบอสอีกแล้ว
ทำใจ
โอ้ห้าคนไม่ผ่านโอ้ไปเรียนใหม่เลยนะเนี่ย
เฮ้ยอายเขาด้วย
ไปเรียนใหม่เลยถ้าเกิดไม่ผ่านนี่ห้าคนเนี่ย
วนยังไม่ถึงไหนเลยวะ
โอ้3 นาทีกว่าแล้ววะ
เออ
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
มือ
ไม่ผ่านกูนั่งร้องไห้เลยนะมึง
กูวิ่งผิดสูตรแล้ววะ
ควรเก็บอยู่เนี่ย
จังแม่งกูวิ่งแล้ว
สามนาที 40
ไม่สนกูวิ่งแล้วเดี๋ยว
เฮ้ยเรารถโพไซดอนไงเฮีย เฮ้ยแล้วข้างล่างไอ้ปอน1 2 3อ่ะโอเค
กูเก็บอยู่ดูดิ อะไรแล้ว
เอ้ย
แถวสามกูหายไปไหนเนี่ย
มาช่วยบนกูด้วย
ให้เก็บบนไว้เนี่ย
อ้าว
กูเก็บบนอยู่
โดนเดี๋ยวสามไปแล้วแม่งเอ้ย
ใครรูดวะ ไอ้ก๊อฟวะ
เหวี่ยงไปแม่งเลย ยกล้อทะลุวาร์ปเอาให้ครบเลย
ทันป่าวะเนี่ย
ไอ้โหน่งมันทำอะไรวะ
พี่ครับโค้ดบอลเสร็จยัง
ยัง
ลงมาสไลด์ให้ผมหน่อยดิ
โอ้ยบนกูจะไม่รอดเลยนะเว้ย
เออเก็บไปเก็บไป
ทำอะไรวะโหน่ง
บนกูเหลือแบบ รถมันวิ่งถึง300ป่ะต้น
ไม่ถึงอ่ะ
รถกู35เอง ไอ้25เอง
แถวสี่จะเหลือทำไมวะ
เต็มที่ อะไรนะ
ยิ้มมึงมึนว่ะ
โอ้โห2 นาทีเฮียยังไงวะเนี่ย
ไอ้โหน่งมันเก็บแถวสามไปหมดเลย
บักเวลาไง ถ้าเกิดไม่ผ่านยกเลิกนะ
ไอปอม ไอปอมไม่ได้เก็บเอาแถวสามอ่ะ
ไอ้โหน่งเก็บไปแล้ว
อ๋อ
ทันปะวะ
โกดล่างโกดล่างไม่ผ่านแน่เลยวะ
ล่างเหลือเลย
เหลือ2 จุดอะข้างล่างอะ
ถ้าเรากดใบอ่ะ
อะไรนะ
ถ้าเกิดเรากดใบบัฟเงี้ย
โอ้ยกดทำไมเบิ้งตัง
เออไม่ต้องกดหรอก
ทันเปล่าเฮ้ย
เฮ้ยกูเหลือจุดเดียวไอ้เหี้ย
ทัน ขึ้นมา
ขากลับไปลำบากบ้าเลย
โอ้โหใจเย็นดิ
ทันดิทัน
โอ้โห1 นาทีทันเหรอวะ
ทันสิ Game over
What the hell? What the hell?
โอ้ยถ้ามันประมาณสัก แถมไม่กูสัก10 วิกูก็ยังทันนั้น
Welcome to hell.
ใครอยู่35วะเฮ้ย
พี่ขับมาดิพี่ครับ ทันอยู่แล้วมะ
ทันทันทัน
กูถึงแล้ว
ถึงอะไร
นี่ไงข้างหลังเนี่ย
ทับกูอีก
เอามาดิ
Welcome to hell.
เฮ้ยโคตรเฟี้ยวเลยว่ะ
เฮ้ยใครยังไม่เข้าวะ
Hell.
ก๊อฟ
Hell.
เอ้ย
กดเจ เออ
ไอ้หอกหัก
โอ้โห
ไม่มีใครซุมไม่มีใครซุม
เอ้ยพวกมึงอย่าเถียงดิพวกมึงกดเร็ว
ไปโอ้โหเยี่ย10กูยอมมึงเลยนะแบบนั้น
โอเค
กูยอมมึงเลยเอา
โกดผ่าน
โอ้แม่ง10เด้งกูอีกไอ้เหี้ย
ปันโอเคหยุดคลิปเลย
เดี๋ยวดิเอานงถอยดิ
ไอ้โดง
กดดิกด
แม่งหลับไอ้โดงแม่งหลับ
ไม่กล้าไม่กล้า ไอ้กดดิเดี๋ยวมันยืดเยอะ สละสิทธิ์ไปก็ได้เลยไป
เดี๋ยวไอ้เหี้ยเดี๋ยวรอมันก่อน
โอยังโอเคยัง
มึงหลับอยู่เลย
กดดิโนง
กดดิ ไม่กด
ทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่กดวะ
จากเวล50ไปขึ้นไปเวล57
กดดิน้อง
เฮ้ยกดดิ
เอ้ยอย่าลีลาดิ
What โอ้โห10อ่ะ
เอามึงงองก่อนดิ
ทอยมา
ถ้าไม่กดไปอย่าไป
เออ11
เม้น
ไอ้สัตว์กู
เออ
ในคลิปแม่งเลย
ยอมมึง กูยอมมึงก็ได้
<laughs>
กูยอมมึงแล้ว
โอเคสวัสดีครับ
ไอโอดินดีกว่าไหม